ครับ มากินสเต็กนะครับ อยู่ที่ในมหาวิทยาลัย เกษตรกำแพงแสนนะครับก็มีร้านที่ชื่อว่า Max Beef อยู่นะฮะ ตามป้ายที่เขียนว่า Cowboy Land ก็ได้นะฮะตรงนั้น ตรงนี้เขาจะมีแบบ ฟาร์ม เลี้ยงวัวนะฮะวัวเนื้อโดยเฉพาะเลยนะ ขึ้นชื่อก็วัวเนื้อโคขุนกำแพงแสนนะทุกคนคงแบบเคยได้ยินชื่อนะครับ นี่แล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้มีแค่นั้นด้วย มีโบรชัวร์นี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะไม่ว่ามีเนื้อโคขุนแบบนี้ด้วยนะครับ มีแบบเพื่อสุขภาพนะ มีกรดไขมันชนิดอิ่มตัว โอ้โห แล้วก็พัฒนามาเป็นมีนี้ด้วยครับ เนื้อโคขุนด้วยข้าวโพด โคขุนด้วยเมล็ดข้าวโพด แล้วก็ เขาทำเป็นสหกรณ์เครือข่ายโคขุนด้วยนะครับ นี่ยังมีเนื้อโคขุนประเภทนี้อีกเกรดพรีเมียม นะ ระยะเวลาขุน300 วัน เนื้อโคขุนไทยวากิว โอ้โห เนื้อเขามีหลายแบบนะครับ ไทยวากิวนี่ใช้การเลี้ยงขุน 30 เดือนนะ เป็นเนื้อที่มีไขมันแทรก มาก นี่ครับ Max Beef สั่งเนื้อไปแล้วนะครับ ให้ดูเมนูที่ผมสั่งไปก่อน สเต็กนะครับ เมนูสเต็ก ไอ้ที่สั่งไว้นี่คือสเต็กเนื้อ 250 นะครับ เขามีเนื้ออย่างอื่นด้วยนะ เนื้อกวาง เนื้อแซลมอนนี่นะ เนื้อวากิวนะครับ เนื้อทีโบน ริบอายสันใน เอาละครับ อย่างอื่นเขาก็มีขายนะครับเนี่ย เนื้อย่างจิ้มแจ่วก็มีนะ 180 โอ้ แล้วผมเห็นเมนูนี้น่าสนใจด้วย มีเนื้อย่างกระทะร้อน มีเซตเล็กเซตใหญ่ สงสัยเอามาย่างเองนะครับ เพราะว่ามีโซนที่เขากินอาหารอยู่ด้านนอกเลยนะครับ แต่เรานั่งกินในห้องแอร์นั้นนะครับตอนนี้
ตอนกลางวันนะคะ
ตอนกลางวันมันร้อนๆนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมารอดูเนื้อสเต็กของเราครับ สุกมากๆ อ๋อ ฮะ นี่ครับ สเต็กของเรานะครับ อยู่นะครับ ในจานมีอะไรบ้างนะครับ เนื้อ ขนมปังนะครับ กระเทียมข้าวโพดนะครับ ฟักทอง แล้วก็มีผักมาให้ด้วยนะครับ มันฝรั่ง อ้าว แค่นี้ก็โอเคแล้วใช่ไหมฮะ